ไม่ไม่เรียนเหรอ <laughs> นี่เป็นคำถามที่คลาสสิกสุดๆเลย ไม่เรียนเหรอ
The kind of deals that make you boogie.
ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ไอ ดี Pass และระบบเติม วี ไอ พี และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ
Baba Booey.
และบริการกด gift card Roblox งบน้อยเติมง่าย แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โอ้ ไม่เอะ เอะ อะทำไมอะทำไมถึงไม่เรียนนะ ไม่ เฮ้ย how ต้องถามไปดี โดนเหรอครับพี่ ใช่ เอ้ย เจอคนหนึ่งแล้ว มาถึงวันแรกก็เจอเลยใจเสร็จโอ้ โดดเรียนเหรอใช่ นี่อาร์คเซฟนี่ โอ้โห หน้าตา โห ภารกิจสำเร็จลุล่วงสุดยอดไปเลย เฮ้ย ไก่เหรอ เมื่อกี้กินไก่ไปเหรอ มาไง สาวน้อย โอ้ย ได้แลเลย โอเค เอาไปเลยสาวน้อย ผลแก๊สบินได้ด้วย หล่อที่มาก
水の呼吸二の型水車。
โอ้ ทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงจัง วิการดาอย่างเงี้ย อาจจะเป็นผู้หญิงที่มาเล่นเกมนี้ก็ได้ละ <laughs> อ๋อสีเขียว เรียน เฮ้ย เรียนแต่มาเล่นเกมใจโดดเหรอครับ
Twelve seconds later.
ใช่ค่ะ เฮ้ย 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 เจอแล้ว รอครู แต่วิการดา เธอ เธอ เธอโดดเรียนไงอย่างนั้นเหรอโหโห คนอื่นเขาบอกรอครู ครูอาจจะเข้าแบบคลาสสายก็ได้นะท่านผู้ชม ไอ้พวง สมองควาย ไอ้พวกที่ไม่รับอะไรไอ้สัสสมองหมาปัญญาอ่อน เอ้าแหละ คนพีชเหรอ อืม
Baba Booey.
เดี๋ยวซื้อให้ครับ ได้อะไรอีกผลนะดีมากเลย โอ้ผลมืดเหรอ ผลมืดอยู่ระดับแรเลยเหรอ
Look at this dude.
อี วี เอฟ ทำไมวะตัวละครผมมันแบบ อันนี้ให้เองอะท่านผู้ชม จะเก็บไหมพี่ เออ ก็แค่นั้นเลยพี่ แตง นี่ เป็นภาษาไทยไปเลย ไม่เรียนอะไรกันเลยครับ เรียนเสร็จแล้วครับโอเค รอดตัวไป ไม่ต้องไปไหนฮะอยู่เกาะนี้แหละเออไล่หาแบบผู้โชคดีไปเรื่อยๆนะครับนะ เอาไหม วี ไอ พี โอ้ วี ไอ พี เพิ่งเริ่มเล่นเลยเนี่ยว่ะไม่มีค่าหัวเลยอ่ะเดี๋ยวสุ่มให้อันนึง ถ้าได้เลเจนด์อะไรเดี๋ยวให้เลย ดูดิผลทรายผลบาเรียอ่าอ่ะเราให้ผลทรายอ่ะ นายอยากเก็บก็เก็บไปเลย เฮ้ยพี่พี่มายังไงนะพี่ ตกใจหมด อ๋ออันนี้ก็ผลซานขอผลหน่อยครับ เราสุ่มได้แค่สองรอบอะนะ <laughs> เราแบบ จนอัญมณีมากเลยโอ้โห เราไปตรงนี้โอ้โห แม่เจ้า
A few inches later.
เฮ้ย ไอ้ผลมันไม่ดีนะผลมันไม่ดี ขอโทษขอโทษผลมันไม่ดี นายจะนายจะกินไม่ได้นะมันห่วยแตกมากเลย ยังไงยังไงเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยยังไง โอ้ ยแสงอุตสาโอ้โอ้ เฮ้ยเอาเอา ตกใจเอาโอ้โห โอ้ โอ้คาถาลวงตาโอ้โอ้เป็นคาถาลวงตาที่แข็งแกร่งมาก โอ้ช่องแชทเดือดมากจะตีเพื่ออะไรนายแบกไหมจะไปทันไหมคุย คุย <laughs> คำเดียวรู้เรื่องเลย เรียนจบแล้วอ๋อโอเครอตัวไป
Twelve seconds later.
โดดเรียน โดดเรียนจะส่งผลให้หน่อย ส่งผลให้หน่อยเหรอ เอามาสักสิบจิมก็ได้อ่าสิบจิม สุ่มสุ่มนะครับเนี่ย สีแดง เอ้ยหาย เอ้า เฮ้ยหาย เป็นไงกินแล้วแบบ กามตุดกามอ๋อผลไดโนเสาร์เฮ้ยโอ้แบล็ก โอ้ โอ้ โอ้เอเป้ ขอบคุณครับเอ้ยมารยาทดีโอเคผลผลนี้เป็นผลในฝันของผมเลยเฮ้ยพูดเกินไปพูดเกินไปโอ้เขิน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  แอมไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามก่อนก่อนให้ผลวิชา เออผมไม่เรียนออนไลน์แต่ให้งานมาทำที่บ้านเอ้ยโอเครู้เรื่องเอ้ยจะให้งานมาทำที่บ้านแล้วจะสอนยังไง แบบนี้นักเรียนก็ไม่รู้เรื่องดิใช่ไหมคนดู โอ้ยุคเรียนออนไลน์นี่ลำบากนะดีนะผมไม่ได้เรียนน่ะเพราะผมเบื่อระบบการศึกษาประเทศไทยนะ ก็เลยเอ่อทำการเรียนกศนนะ easy นะครับจะได้มีเวลาทำคลิปให้ทุกคนมาดูด้วยนะครับนะถึงอาจจะใช้เวลาอีกนิดหน่อยก็เถอะนะครับงานเทพมอนายได้ผลนี้ไป ไม่รู้ว่าผลอะไรแต่ก็เอาไปเถอะเราให้ เอาผลหน่อยเอาไปเลยพ่อหนุ่ม อุ้ยเฮ้ยอาบลูให้ให้ให้ดีที่สุดอะโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โหสุดยอดไอ จะมาทำแปะอะไรวะสีม่วงแต่อันเนี้ย โอ้ผู้เล่นใหม่ โอ้ยสีเขียวเหรอเอ้ยสุ่มจนกว่าเกมจะหมดก็แล้วกัน ฟาร์มดีอยู่อันนี้นี่นี่เลยนี่เลยผู้เป็นมิตรกับภาษาไทยเพื่อนบ้านที่แสนดี เฮ้ย เอ้า ไม่ไหวเหรอแค่นี้ก็ลมเร็วเฮ้ยเอ้ยโอ้ อะไรวะเนี่ยท่า ลุกก่อนลุกก่อนพี่เฮ้ยลมเลยเหรอ พี่พี่พี่ลุกก่อนพี่ ลงลงไปแล้ว โอ้ โอเคเดี๋ยว อ่า <coughs> นจงแชทนะครับหาคนฆ่าอยู่เมื่อวานเสียสองแสน นะมันออกไปเร็วอ๋อออกไปแล้ว เชเชเราจะเติมฮาคิราชันด้วย โอ้ย โอ้โห โอ้โหมากโว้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  โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับแถมภารกิจวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยนะครับนะโอ้โหเป็นภารกิจที่แบบง่ายดายทีเดียวเลยนะครับนะก็ตามล่าคนโดดเรียนนะครับโอ้โหเจอแบบ ทันทีทันใดเลยนะครับระหว่างเข้าเกมมานะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO บ๊ายบายจ้า